สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับโมอีกแล้วนะคะ วันนี้โมจะมา <laughs> ก็คือว่าเรื่องของเรื่องก็คือเมื่อไม่นานมานี้นะคะ น้องโบช่อง Miss Peony นะคะ น้องโบได้ทำ Empty Video แล้วโมก็ได้ไปเยี่ยมชม <laughs> เสร็จแล้วเราก็หันกลับไปมองตะกร้าตัวเองอู้หู ล้นหลามนะคะ ก็เลยคิดว่า คงได้เวลาทำแล้วล่ะ ไม่งั้นถ้าไม่ทำซะตอนนี้นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนตะกร้าเป็นขนาดใหญ่กว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า หยิบจับอันไหนได้ก็จะพูดอันนั้นเป็นอย่างแรกไปเรื่อยๆนะคะ อันดับแรกก็คือทาดาดา เจ้าตัวนี้นะคะเป็นNeutrogena Hydro Boost นะคะ ตัวนี้โมได้มานานแล้วล่ะ เพิ่งใช้หมดนะคะ ก็หมดเกลี้ยงเลยนะ ตัวนี้โมได้ยินชื่อเสียงมานานแสนนานนะคะ แล้วคราวนี้พอโมได้กลับไปเมืองไทยเนี่ยโมก็เลยซื้อเพื่อที่จะมาลอง ปรากฏว่า so so นะคะโมไม่ได้รู้สึกถึง ความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ประกอบกับเจ้าตัวนี้มันจะมี texture เป็นเจล ซึ่งมันจะคล้ายๆกับตัวคลินิกMoisture Surge ที่โมใช้อยู่นะคะ ให้เปรียบเทียบกันโมก็ยังเทใจให้ คลินิกอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าพอทาไปแล้วเนี่ยเขาไม่ซึมลงสู่ผิวของเรา คือมันยังจะมี คือเหมือนกับมันเคลือบอะไรไว้อยู่บนผิว แต่ว่ามันไม่ซึม เรารู้สึกได้เลยว่ามัน ผิวเรามันไม่ชุ่มชื่นนะคะ มันเหมือนกับแค่แบบเป็นมาสก์ เกาะอยู่ที่หน้าเท่านั้นเองก็เลย ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ ก็คงไม่ซื้อต่อ ตัวถัดไปนะคะ Eucerin Hyaluronic Filter ตัวนี้เป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะ ใช้มา ก็ทนใช้จนมันหมดนะคะ ก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้ ช่วยอะไร ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คงไม่ซื้อต่อ ตัวถัดไปก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นRoyal Eye and Lip Remover เนาะ ก็ รุ่นที่ยุโรปตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นฝาเปิดอย่างนี้นะคะสำหรับโมแล้วโม ตัวนี้เป็นอะไรที่ หมดแล้วก็ซื้อตุนซื้อซ้ำคืออะไรที่เราไม่พวกที่ไม่ใช่ครีมบำรุงเป็นพวกที่ใช้เป็น cleanser อะไรประมาณนี้ก็อะไรที่ใช้แล้วไม่แพ้หน้าไม่แห้ง ไม่แสบตาโมโอเค ตัวถัดมาก็คือหัวแปรง Clarisonic นะคะ ตัวนี้เป็นกล่องของตัวใหม่แต่ว่าเอาตัวเก่ามาใส่นะคะ ก็เป็นเจ้าตัวนี้นะรุ่นที่ติดมากับแปรงตอนที่ซื้อมานะคะ แล้วคราวนี้โมใช้มาได้หลายเดือนมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดีอยู่นะ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันหลายเดือนแล้วก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นรุ่น Delicate นะคะ เป็นเจ้าตัววงแหวนสีฟ้าๆนะคะ ตอนนี้ใช้อยู่ก็รู้สึกว่า ต่างกันไหมก็หัวแปรงมันก็นิ่มกว่านิดหน่อยนะคะ แต่เจ้าตัวนี้โมยังรู้สึกว่ามันยังค่อนข้างแข็ง ไปหน่อยนะคะ แต่ตัวที่ซื้อมาที่เป็นวงแหวนสีฟ้าตัวนี้สำหรับDelicate แล้วโมรู้สึกโอเคนะคะ โมรู้สึกว่ามัน ไม่แข็งจนเกินไปนะ ก็เลยตัวนี้ก็คงจะถ้าหัวธรรมดาโมก็คงจะไม่ซื้อมาแล้ว เพราะว่าชอบหัว Delicate มากกว่านะคะ ยาสีฟัน <laughs> ก็คืออยากจะบอกเล่า 90 กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้โมใช้มานานมากๆ เป็นของ Amway นะคะ Glister เนาะเป็นยาสีฟันที่แบบว่าใช้มาตั้งแต่แพ็กเกจเก่าจนเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วก็ใช้มาตลอดนะคะ เพราะว่าโมไม่ชอบยาสีฟันอะไรที่ คือมิ้นเย็นซ่ามากๆ อะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่าพอถ้ามันเย็น หลายๆยี่ห้อใช้มาแล้วมันรู้สึกว่ามันกัด มันทำลายเยื่อบุไอ้ตรงด้านในกระพุ้งแก้ม คือรู้สึกได้เลย แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เย็นซ่ามากๆนะคะ เจ้าตัวนี้ใช้ดี แล้วก็รู้สึกว่าตอนเช้าตื่นมามัน เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ทำไมต้องทำแบบนี้ ก็คือไม่มีคราบ พลักเกาะก็มันก็มีนะคะ แต่รู้สึกว่ามันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับใช้ ยาสีฟันตัวอื่นๆ กลับเมืองไทยโมก็ซื้อกลับมาตุนตัวนี้คือใช้แล้วแบบ ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยนะคะ ชอบมากๆ ตัวนี้เป็น น้ำยาล้างเล็บนะคะของ Rimmel นะ ที่โมชอบตัวนี้เพราะว่ากลิ่นเขา มันไม่รุนแรงจนเกินไปแล้วก็ล้างออก ล้างสี ยาทาเล็บได้ง่ายเร็วแล้วก็ไม่เหม็นไม่ฉุนนะคะ ก็เลยตัวนี้โมซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก ตุนแบบว่า ลดเมื่อไหร่ก็จะซื้อเก็บไว้นะคะ มันก็ พอตอนลดมันจะอยู่ที่ประมาณ2ยูโร99เซนต์120 บาทนะคะ แต่ใช้ได้นานทีเดียวนะ แล้วก็เขาบอกว่ามีโปรตีน มีโปรวิตามิน B5 อะไรประมาณนี้ใช้แล้วมันไม่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เล็บมันแห้งเป็นคราบขาวๆนะคะ ตัวนี้คือชอบมากนะ มาถึง Eye and Lip Remover อีกตัวหนึ่งของ Yves Rocher ตัวนี้นะคะ ก็เหลือนิด <laughs> ตัวนี้โมเฉยๆนะ คือแรกๆที่ใช้นะคะ ก็ ตอนนี้โมยังใช้อยู่อีกขวดหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นโมซื้อมาตอนมันลดก็เลยซื้อมาหลายขวดนะคะ ก็แจกจ่ายกันไปบ้างแล้ว ก็เหลืออยู่ขวดหนึ่งที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ คือ ตัวนี้ตอนแรกๆที่ใช้โมรู้สึกแสบตานะ แต่พอใช้ไปสักพักก็ไม่แสบแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าตาเรามันคุ้นเคยกับสารตัวนั้นแล้วหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ทราบ แต่ว่าในประสิทธิภาพของการ remove เครื่องสำอางที่เป็น waterproof แล้วนะคะโมว่า L'Oreal เขาทำได้ดีกว่าเร็วกว่า ตัวนี้คือแปะไว้ค่อนข้างนานมากกว่าที่จะแบบดึง เครื่องสำอางออกมาได้นะคะก็รู้สึกว่า คือนะยิ่งโดยเฉพาะมาสคาร่าแล้วเนี่ยถ้ามันแบบว่าถ้ามันออกยากๆแล้วเราต้องขยี้อะไรมากมายเนี่ยมันไม่โอเคก็เลยคิดว่าถ้าใช้หมดแล้วกับขวดที่ยังใช้อยู่ตอนนี้ใช้หมดแล้วก็คงไม่ซื้อมาใช้อีกแล้วคือมีตัวที่ดีกว่าก็ใช้ตัวที่ดีกว่าไหม ใช่ไหม ตัวนี้ใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะคะน้ำกุหลาบนะคะของ Roberts นะก็ตอนนี้โมก็ใช้เจ้าตัวนี้อยู่ชื่นชอบ มากๆนะคะรู้สึกว่าใช้แล้วหลังล้างหน้าแล้วหน้า ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ผิวหน้าเราไม่แห้งตึงจนเกินไปนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเป็นอโรมาเทอราพีไปในตัวนะคะแล้วก็ราคาประหยัดนะคะตอนลดมันจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าลดเยอะลดเยอะๆก็จะ 1.99 ยูโรนะคะถึง 2.99 ยูโรประมาณนั้นนะคะแล้วแต่ที่เนาะแต่ว่าที่ที่โมซื้อประจำคือร้าน Aquasapone นะคะมาถึง Yves Rocher อีกตัวนะคะตัวนี้นะคะเป็นซีรั่มนะโมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าอะไรนะคะแต่ภาษาอิตาเลียนเขาเขียนว่าเป็น Siero Intensificatore di Giovinezza นะคะถามว่าดีไหมโมก็ถ้าหน้าร้อนนะโมชอบตัวนี้เพราะว่าเขาซึมเร็วแล้วเขาไม่ คือหน้าร้อนเราไม่ต้องการอะไรที่แบบหนาเหนอะมากๆนะคะแล้วตัวนี้พอซึมไปปุ๊บเขาก็จะแห้งไปซึ่งมันก็จะดีต่อการแต่งหน้าในขั้นตอนต่อไปของเรานะคะแต่พอหน้าหนาวปุ๊บตัวนี้ไม่เพียงพอนะคะคือเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมก็เห็นนะคะเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่าหน้าเรากระจ่างใสขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าใครหน้าแห้งอาจจะไม่ค่อยยังให้ความชุ่มชื้นไม่พอตัวนี้นะคะถ้ามีโอกาสนะคะถ้าเขาลดเยอะมันก็จะซื้อเอากลับมาใช้ตอนหน้าร้อน แต่ว่าหน้าหนาวคงไม่ไหวตัวนี้ไม่ได้โมใช้ตอนช่วงเช้านะคะกลางคืนโมจะใช้ เป็นซีรั่มอีกตัวหนึ่งหน้าร้อนหน้าถ้ายังหาอะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้ก็อาจจะมากลับมาซื้อตัวนี้อีกครั้งตัวต่อไปยังเป็น Yves Rocher อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เป็น Active Sensitive Lotion ก็คือโทนเนอร์นั่นแหละจะมาอ่านอะไรยาวมากมาย สำหรับผิว Sensitive ก็คือผิวแพ้ง่ายเนาะตัวนี้ก็ตอนแรกใช้แล้วก็ชอบ พอประมาณนะคะแต่พอได้มาลองไอ้เจ้าตัวน้ำกุหลาบแล้วตัวนี้ก็เลยรู้สึกเฉยๆเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเรารู้สึกว่าน้ำกุหลาบมันใช้แล้วรู้สึกดีกว่าก็คงจะไม่ได้ซื้อเจ้าตัวนี้กลับมาใช้อีกนะคะเพราะว่าเรามีตัวที่ดีกว่าแล้วใช่ไหมก็ต้องซื้อนะคะอ่ะไหนๆก็หยิบได้แต่ Yves Rocher เป็นอะไรเนี่ยนะคะตัวนี้เป็น Jardin du Monde <laughs> ก็เป็น pomegranate from Spain นะคะ เป็นกลิ่นที่หอมนะ คือใช้แล้วแบบ กลิ่นทับทิมอ่ะใช้แล้วชื่นใจนะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าเขาลดตอนนั้นโมซื้อมาได้3ขวด5ยูโรก็คือ200ถ้าไปเจอโปรโมชั่นอีกโมคงจะซื้อกลับมาใช้อีกนะคะ แล้วก็ยังเป็น Yves Rocher อีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าบางทีแบบเราไปแล้วเขา เป็นช่วงลดของเขาอะไรประมาณนั้น เราก็เลยซื้อหยิบอันนั้นหยิบอันนี้หยิบอันนั้นอะไรประมาณนี้ก็เลยได้มาเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นสครับนะคะรู้สึกว่าจะเป็น limited edition ของปีที่แล้วนะ คือโมใช้ <laughs> ไม่ใช่โมใช้ข้ามปีนะคะ โมใช้มาหมดแล้วได้สักพักหนึ่งอย่างที่บอกว่าโมหมักหมมนะคะ เป็นพวกแบบว่า <laughs> ไม่ได้ทำสักที ก็เลยยังอยู่ในตะกร้านะคะ ก็ตัวนี้ใช้ดีนะแต่เพียงแต่ว่ามันจะหาซื้อได้ที่ไหนอีกล่ะ เพราะว่ามันเป็น limited edition แต่ว่าถ้าเขาทำออกมาอีกโมก็ชอบนะโมอาจจะแบบว่าถ้ารุ่นใหม่มีออกมาโมก็อาจจะซื้อแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีแล้ว ก็แอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าเราชอบกลิ่นผลไม้ไง ตัวต่อไป ก็เป็นมาสสำหรับผมนะคะ ยี่ห้อ Queen Libra นะ เป็น พวกออร์แกนิก มีอะโลอาแกน แล้วก็ เคราตินนะคะ ตัวนี้โมใช้หมดแล้วนะ เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะออร์แกนิกจริงๆนะคะ คือเขากลิ่นเขาแบบว่าแทบจะไม่มีกลิ่นอะไรเลย แล้วก็ช่วยให้ผม พูดถึงผมแล้วเสีย ไม่มีผมไม่ใช้แล้วนะคะ ดีใช้หมดไปก่อนนะ เอามาพูดนะคะ ก็ถามว่าซื้อต่อไหมก็คงไม่นะคะ ก็ ยังไม่พึงใจสักเท่าไหร่ ยังไม่ประทับใจว่างั้นเถอะนะคะ ก็คงไม่ได้ซื้อมาใช้อีกนะคะ ตัวนี้ขวดเกรอะกรังนะ มันมาคู่กับไอ้เจ้าตัวนี้ <laughs> เพราะว่าเขาเป็น limited edition ของปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นred berry ตัวนี้หอมมาก โอ้ยชอบนะกลิ่นอะไรกลิ่นผลไม้กลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่นี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบพอ เห็นแล้วแบบอดใจไม่ได้นะคะ ก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ปีนี้เขาก็ทำออกมาไม่รู้จำชื่อกลิ่นไม่ได้แล้วเหมือนกัน ก็คง ถ้าทำออกมาอีก ถ้าทำเป็น permanent เราก็จะซื้อนะ เราชอบมากเลยอะไรกลิ่นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่อาบแล้วรู้สึก สดชื่นนะคะ ก็ คงไม่ได้ซื้อต่อเพราะว่าไม่มีให้ซื้ออีกเช่นกันนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้คือแบบว่าโบราณโบราณแต่ว่าติดมาจากเมืองไทยแล้วเรารู้สึกว่าพอมันหมดอายุไปแล้วก็อาจยังไม่หมดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เป็นอะไร Avion เป็น Leave On Hair Supplement นะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ไปแล้วนะ ใช้ดีมากๆ คือชอบประทับใจ ถ้ามีโอกาสได้กลับเมืองไทยก็คงจะไปสอยเจ้าตัวรุ่นใหม่มาลองใช้ดูนะคะ แต่ตัวนี้คือโมชอบมากๆ ถึงกับแบบว่าทิ้งของตอนมาใหม่ๆ ทิ้งของทุกอย่างนะคะ แล้วก็หยิบเจ้าตัวนี้มาด้วย ตัวถัดไปนะคะก็เป็น Glade Relaxing Zen นะคะ เป็นเหมือนสเปรย์ปรับ อากาศใช่ไหมนะ ก็เอาไว้ฉีดนั่นแหละนะ ก็ถามว่า จะซื้ออีกไหมโมว่ากลิ่นเขาก็หอมดีนะ แต่แบบ ถ้าไม่ลด <laughs> คือซื้อมาตอนลดสเปรย์ปรับอากาศที่บ้านนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือตัวไหนลด <laughs> ก็จะซื้อตัวนั้นนะคะ พอดีเจ้าตัวนี้ลดอยู่ช่วงนั้นก็เลยซื้อมานะคะ ถามว่าชอบไหมก็ คือ ก็คงไม่ซื้อซ้ำยังไม่ชอบกลิ่นนี้เท่าไหร่ ส่วนตัวถัดไปก็ <laughs> ตัวนี้คือแบบ ไม่ประทับใจอย่างแรงนะคะ ไม่ประทับใจเลย เป็น dry shampoo ของ Garnier นะคะ ถามว่าทำไมไม่ประทับใจเพราะว่า 1 กลิ่นแรงมาก จะแรงไปไหนนะคะ คือ 2 คือ ก็คือมันก็ช่วยให้ผมคือแบบว่า ก็เป็น dry shampoo ทั่วไปเนาะ แต่ว่าคือสิ่งที่ทนทานไม่ได้เลยก็คือกลิ่นนะคะ แบบว่า คุณขา กลิ่นแบบ chemical มากๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบก็ทนใช้จนหมดแต่คิดดู ก็ แบบ ขอลา ลาแล้วลาเลยตัวนี้คือแบบ คงจะไม่ซื้อมาใช้นะคะ เข็ดจนวันตายนะคะ ตัวถัดไปนะคะเป็นมาสคาร่าเนาะเป็น False Lash Architect ที่ตัวนี้เป็น favorite ของปีที่แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้มาได้หมดไปหลายหลอดแล้วแต่ว่าเก็บไว้ได้หลอดเดียวนะคะ เป็น waterproof เนาะเป็นอะไรที่รู้จักกันดี ก็คือโมได้มาเพราะว่ารู้สึกว่าจะ ดูคุณโมเมนะคะ ถึงเอาตัวนี้มาใช้แล้วก็โอเคนะ ตอนมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าชอบมากเราซื้อตุนซื้อตุนซื้อตุน ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ ที่เราได้ตัวลูกรักตัวใหม่ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้หยิบมาใช้อีกทั้งที่ก็มีตุนอยู่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เราชอบตัวใหม่มากกว่า ตัวนี้ ปัดขนตาบนได้โอเค ปัดขนตาล่างนี่คือ มัน smudge นะมันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ค่อยกันน้ำอย่างที่ล่ำลือนะ หรือว่าคือสำหรับโมนะมันไม่กันแล้วพอปัดปุ๊บมันก็จะลงมาอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าแบบ ก็ยังไม่โอเค ตัวนี้ก็ได้แต่ปัดขนตาบนปัดขนตาล่างก็ คือถ้ามีตัวอื่นที่ใช้ได้แทนได้โมก็จะใช้ตัวนั้นแต่แล้วปัดตัวนี้ข้างบนนะคะ แต่ว่า ตัวนี้ที่ซื้อมาตุนก็คงจะถึงเวลาหยิบมาใช้ก็จะเอามาใช้แล้วคงไม่ตุนแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีลูกรักตัวใหม่คือตัว Max Factor ตัวนั้นโมรู้สึกว่ามัน ใช่ ตอบโจทย์เราได้มากกว่าตัวนี้ก็เลย คงไม่ซื้อต่ออีกแล้วนะคะ ลาแล้วนะเขามีลูกรักตัวใหม่แล้วแหละ <laughs> เขาเสียใจด้วยนะ บ๊ายบาย ตัวต่อไปนะคะก็เป็น L'Oreal ตัวนี้นะคะเป็น Revital ตั้งสติตั้งสติ Revital Lift Revital Lift นะคะ Laser Renew X3 นะก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ Eye Cream Eye Cream คิดนานมากนะคะเป็น Eye Cream ของ L'Oreal รุ่นนี้นะคะก็เป็นที่โด่งดังมาจากเมืองไทยเราดูใครสักคนหนึ่งเราจำไม่ได้แต่ว่า ก็ลองซื้อมาใช้ถามว่าดีไหมโมใช้ตัวนี้ตอนเช้านะคะเพราะว่าตอนกลางคืนโมจะใช้ตัวของ Estee นะตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ที่โมจะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะเป็น eye cream ตัวตอนที่ใช้กับตอนเช้าซึ่งโม ไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าซีเรียสกับการบำรุงในตอนเช้ามากเท่าไหร่คือถามว่าบำรุงไหมเราก็บำรุงแต่ว่าไม่พยายามที่จะไม่ใช้อะไรที่มันหนักๆเข้มข้นจนเกินไปนะคะตัวนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะแต่ ไม่ได้หวือหวาคือไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ซื้อมาใช้อีกนะคะก็คงแบบว่าหมดแล้วก็คงไม่ซื้อซ้ำตัวถัดไปเป็น Biotherm นะคะตัวนี้เป็น ซีรั่มนะคะรุ่น Blue Therapy ถามว่าดีไหมตัวนี้โมได้มาที่จะเป็นชุดของแถมที่โมซื้อมารู้สึกจะเป็นฮอลเมื่อช่วงต้นปีนะคะก็โอเคนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเนื้อซีรั่มมันหนักไปหน่อย สำหรับโมนะคะแล้วว่าพอทาครีม night cream ตัว Blue Therapy เข้าไปอีกมันยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันคา มันไม่ซึมโมชอบซีรั่มที่พอทาไปแล้วแล้วมันรู้สึกเลยว่าพอกดเอามือกดกดกดลงไปแล้วมันซึมลงสู่ผิวแต่ตัวนี้ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะก็เลย ก็คงไม่ซื้อไซส์จริงมาใช้นะคะหมดก็หมดไปนะสุดท้ายแล้วนะคะอ๋อไม่สุดท้าย <laughs> มองไปนึกว่าตัวเดียวกันไม่ใช่นะคะสองตัวสุดท้ายนะคะพูดถึงตัวนี้ก่อนละกันเป็นdrawing eyebrow นะคะของ Etude นะฝาเฝือหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ก็หมดไปอีกหลอดหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่า ชอบใช้ได้คือแบบว่าไส้หลุดหายออกไปเลยนะคะไม่เหลืออะไร ให้ดูต่างหน้าเลยนะคะก็ใช้ดีค่ะโมใช้เบอร์02อยู่นะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าหยิบจับใช้ง่ายนะคะแล้วก็แบบหัวแปรงสองหัวอะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกเวลาเราเดินทางนะคะแล้วก็สีเขาก็มีให้เลือกหลายสีด้วยสี 02 ที่ใช้มันออกอมน้ำตาลเทาๆนิดนึงมันก็สามารถใช้กับได้กับหลายๆคนด้วยโมด้วยลูกค้าด้วยอะไรประมาณนั้นก็เลยถามว่ามีโอกาสก็จะซื้อกลับไปตุนนะคะแต่อาจจะลองตัวอื่นบ้างนะคะเห็นเขาบอกว่าของ Cosluxe ก็ดีนะคะก็อาจจะแบบว่าถ้ากลับเมืองไทยก็คงจะหาตัวอื่นมา ลองด้วยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนี่ก็คือเป็นของ Kiko Ultimate Pen นะคะ เป็นอายไลเนอร์แบบหัว เขาเรียกอะไร หัวมันค่อนข้างใหญ่ ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ แบบ <laughs> คือถ้าใครคิดว่าอยากจะซื้อมาลองใช้หรือว่าเฮ้ยอะไรลองใช้ก็ ตั้งแต่ใช้มานะคะ เคยลองไปเล่นไปปาดไปอะไรแล้วอายไลเนอร์ของ Kiko ไม่มีตัวไหนเลยที่ชอบนะคะ คือ รวมถึงตัวนี้ด้วยก็เลย มันสำหรับคนที่หนังตาไม่มันเขาอาจจะติดดี นะ แต่สำหรับเราหรือคนเอเชียอะไรที่แบบว่าพอมีเหงื่อมัน เพราะว่ามันไม่โอเคอะแล้วสีเขาก็ไม่ค่อยดำสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบ ไม่แนะนำนะคะ หมดแล้วนะคะ เย้ ในที่สุดเราก็จะได้ทิ้งสักทีนะคะ บ้านก็จะสะอาดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ โอเค หมดแล้วค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวที่พูดไปแล้วโมอาจจะ ไม่ได้พูดในส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ลงลึกลงไป ใครอยากจะถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่โมได้รีวิวไปแล้วนะคะ ก็ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้า ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe สำหรับใครที่มาใหม่ก็สวัสดีค่ะ โมค่ะฮ่าฮ่า <laughs> นะคะ โอเค วันนี้โมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละค่ะ แล้วเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้โมลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จากที่กล่องนะคะ หลายๆคนอาจจะได้ดูรีวิวอะไรกันบ้างไปแล้วเนาะ คือมาตั้งแต่กล่องก็หรูหราอลังการข้างในก็เป็นแบบว่า น่ารักนะคะ แล้วก็ข้างหลัง